ください。Please stand clear.
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สนามบินนาริตะแล้วนะครับกำลังจะไปขึ้น Terminal ทรีนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปที่ฟุคุโอกะในวันนี้นะครับตอนนี้นะครับเรากำลังรอขึ้นเครื่องนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปใน gate ที่นะครับ นั่งกินกาแฟกาแฟไปก่อน เราเช็คสัมภาระอะไรเสร็จหมดแล้ว เราก็ไปจะไปนั่งรอชิลๆอีกหลายชั่วโมงเลย ตื่นเต้นตื่นเต้น
予定されており、離陸後シートベルト
แล้วจ้า ตอนนี้กำลังจะไปนั่งรถไฟใต้ดิน เพื่อที่จะไป Hakata Station นะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สถานี Hakata เรากำลังไปที่พักของเรานะครับ ก็เพิ่งจองเมื่อกี้คือที่พักใกล้กับสถานีมาก พอออกปุ๊บเจอปั๊บเลย ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปห้องพักของเราอันนี้แบบเป็นห้องแบบเป็นห้องสูบบุหรี่ เพราะมันเหลืออยู่ห้องเดียวก็เลยต้องเลือก เดี๋ยวเราของตัวเอาเก็บของแล้วก็เดี๋ยวออกไปข้างนอกกัน คือตอนนี้ยังไม่รู้จะไปไหน ตอนแรกว่าจะไปยาไตก็เดี๋ยวขอคิดดูก่อนแล้วออกไป เพราะตอนนี้เวลาก็ประมาณห้าโมงครึ่งเกือบหกโมงแล้วเดี๋ยวยาไตก็เปิดหกโมง จะขอเตรียมตัวนิดนึง แล้วเดี๋ยวก็จะไปย่านยาไตดีกว่า ร้านที่จะกินก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาบอกว่ามา Hakata ต้องกินพวกราเมง แล้วก็ยากิราเมง แล้วก็พวกเมนไตโกะ ซึ่งเมนไตโกะเรา เราต้องขอบายก่อน <laughs> ไม่ค่อยอันนี้อินเท่าไหร่ เราอยากกินยากิโทริอะไรพวกนี้ แต่เดี๋ยวเราไปดูแถวนั้นก่อนว่ามีอะไรน่ากินไหม เดี๋ยวเราจะขอตัวแป๊บหนึ่งเตรียมตัว ไว้เจอกันจ้าเย่ตอนนี้เราก็ออกจากห้องมาแล้วเราก็มาอยู่ที่ข้างหน้าสถานี Hakata แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการจัดแสดงแสงไฟ เดี๋ยวเราจะไปย่านที่เป็นยาไตด้วยการเดินไปนะครับ ก็จากสถานีก็ตรงข้ามแล้วก็เลี้ยว คนดู ริมน้ำฮะนี่ริมน้ำ ใกล้ถึงแล้วล่ะใกล้ถึง <laughs> ถึงแล้วข้างหน้านี่เอง มีโอเด้งนะครับ นี่ก็ คนเยอะมากเลย เดี๋ยวนะมีแค่นี้หรอไม่น่าจะมีแค่นี้นะ อันนี้เรามารอที่ร้านนี้นะครับเป็นร้าน เกี๊ยวซ่า นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวลองเข้าไปดู แล้วครับเกี๊ยวซ่าของเราอันนี้ก็จะเป็นอ๋อก็มีอันนี้เขาทำเองนะเป็น โทคาราชิกับ เป็นพริกกับ อะไรสักอย่าง อืมร้อนมาก เราก็สั่ง คอหมูย่างมาแล้วนะครับ แต่เราไม่บีบหรอกมะนาว อืม ตอนนี้เราจะหาราเมงกินตามแบบฉบับของ คนหิวโอเค ร้านนี้ละกัน ยากิราเมง เอ่อ ได้สองร้านนะครับแล้วว่าตอนนี้ก็กรึมกรึมแล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะกลับ แล้วดีกว่า ไม่ไหวละเดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียม plan เที่ยวอีกทีนึงว่าจะไปที่ไหนบ้าง อ่า
สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้นะครับ ตอนนี้เวลาเก้าโมงสิบสาม เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอก วันนี้จะเป็น one day trip in Hakata นะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปซื้อตั๋ว รถไฟใต้ดิน one day pass นะครับไปละ เตรียมตัวไปละ โอเค เจอกัน เย้ Hakata one day trip
นี่นะครับเราจะมาซื้อตั๋ว one day pass เราเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษกัน แล้วก็เปลี่ยนเป็น one day ticket
All fare information will be
เอาอันนี้ เราก็เลือกอันนี้ แล้วมันก็ราคาหกร้อยสี่สิบนะครับ โอเค เรามาลงที่สถานีนะครับ แล้วไปที่ทางออกที่หกนะครับ ตอนนี้เราก็ออกมาจากทางรถไฟใต้ดินแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นแถวๆนี้ก่อน มีอังปังแมน ตอนนี้นะครับเราก็จะถึงแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นจุดที่ ขึ้นเรือเฟอร์รารี่ได้นะครับ ตอนนี้นะครับ สิบเอ็ดโมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องนะครับ เดี๋ยวเราจะไป หาราเมง นั่นก็คือร้าน Hakata ราเมงเซ็นนะครับ นี้นะครับ แต่เราจะไปลงที่ เอช ห้า สถานี ฮาโคซากิมิยามาเอะ โหมีคิวอยู่นะ Hakata ราเมง เดี๋ยวเรามารอคิวกัน โออิชิราเมง สามร้อยยี่สิบ ไข่ต้ม มาจ้าเมนูที่เราสั่งไป เพิ่มไข่ ตอนนี้นะครับออกมาจากร้านแล้วรู้สึกอิ่มมากจุกมากเลยตอนนี้ แล้วน้ำเขานัวมากอร่อยมาก ไปร้านขนม ที่ เป็นได้ทั้งของฝาก แล้วก็กินที่ร้านได้ แต่กินที่ร้านได้อะมันมีที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ก็คือ มันมี ไอศกรีม ที่ มีความนุ่มๆนะครับ เดี๋ยวเราข้ามถนนฝั่งตรงนี้ไปแล้วก็ เลี้ยวซ้าย ก็จะถึงหน้าร้านแล้วเดี๋ยวไป ดูกันว่าที่เราบอกมันคืออะไร อยู่ตรงข้างหน้านั้นนะครับ <coughs> ร้านนี้จ้า นี่เลย และนี่นะครับคือที่เราสั่งไปนะ เป็นขนมขนมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ในร้านนะครับ ขนมของเรานะครับก็อาจจะใช้เวลารอหน่อยนะครับเห็นเขาแบบมากินกันเนาะ เราก็เลยมานะครับว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงอะไรมันจะแบบ มันจะแบบฟ้าฟ้าแบบ ละมุงละมุนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าวันนี้ได้กินแล้วจ้าเดี๋ยวรอก่อน เพราะบางทีอาจจะต้องใช้เวลานะครับเพราะว่า <laughs> ตอนนี้มีเราเป็นลูกค้าคนเดียวอยู่ มีความดึงถึงถึงถึงให้จ้า วันนี้นะครับเรากำลังจะมากิน ของนี้กันนะครับ ดึงๆข้างบนก็จะเป็นแบบมัชเมลโล่นะครับ ขออนุญาต โอ้นุ่มมากเลยอ่ะ เห็นไหม อืม คือแบบละลายในปากมาก คือมันนุ่มมากอ่ะ เนื้อนุ่มมากจริง ขออนุญาตกินก่อนนะครับ ไม่รู้ว่ามันลงตัวมากนะ ส่วน ส่วนคนใช่ไหม อืมแต่แบบ ไม่รู้ว่าปัญหาที่ถูกต้องหมายต่ำกันนะ อืม หมดแล้วครับ อืม ก็ เป็นอีกร้านหนึ่งที่ขอติดดาวไว้เลยว่าต้องมา โอเคเดี๋ยวเราจะไปร้านอื่นกันบ้างนะครับรอติดตามกันนะ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่หน้าร้านที่เขาบอกว่าคือ The King of Torikawa ร้านนี้ชื่อว่า Hakata Torikawa ไดจินซูมิโยชิคุชิโบร้านนี้เขาเด่นเรื่องหนังไก่ปิ้งเสียบไม้ที่แบบย่างซ้ำๆจนได้ความกรอบและความนุ่มในแบบหาที่อื่นไม่ได้เลย จะรอช้าอยู่ใหญ่ก็สั่งเลยนะสิก็คอมันแห้งอ่ะสั่งน้ำเก๊กฮวยบูดมากินสักหน่อย และแล้วก็มาสักที Torikawa เราสั่งมาสองแบบนะครับ แบบแรกก็จะเป็นแบบทาเระหรือว่าซอสนะครับ แบบที่สองก็คือชิโอะหรือว่าเกลือนะครับ มาชิมแบบเกลือกันก่อน โคตรกรอบเลย รสชาติแบบเค็มอ่อนๆนะครับ ดึงความหอมของหนังไก่ออกมาได้แบบเต็มที่เลยนะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย ความ original มันต้องอร่อยอยู่แล้วล่ะ มาต่อกันด้วยแบบทาเระแล้วกัน อันนี้คือแบบสุดๆเลย ซอสแบบเข้มข้นมาก หวานเค็มแบบกำลังดี เคลือบหนังไก่ที่แบบฉ่ำๆ เฮ้ย พอมันเอาไปปิ้งแล้วโดนความร้อนมันจะแบบ caramelize แบบเคี้ยวเข้าไปคือหนุบหนับ แล้วก็มีกลิ่นหอมของซอสแบบเต็มปากเลยอ่ะ คือแบบอร่อยโดยไม่มีที่ติอ่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยน้ำเก๊กฮวยบูดที่แสนอร่อยสำหรับใครนะครับที่อยากกินร้านนี้นะ เดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ให้ ฟินแบบเต็มสิบไม่หักเลยอะตัดภาพมาที่เช้าอีกวันหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อวานไม่ไหวละกลุ่มมากหลับไปเลย และเช้านี้นะครับ เราจะเดินทางไปที่
นี่
สนามบิน
นะครับ
ฟุกุโอกะนะครับ
เอง
ส่วนจะเดินทางไปที่ไหนนั้น ติดตาม อี พี หน้านะจ๊ะ อย่าลืมให้กำลังใจช่องเราด้วยการกดไลค์ กดติดตามและ Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาก่อน บ๊ายบาย